คือเรียลิตี้ไทยต้องทำให้ได้แบบนี้สิวะ นี่คือรายการ Dating Reality รายการเดทน้องใหม่ของไทย ที่บอกเลยว่าโสดจึ้งเพราะเขารวมเอาผู้หญิงผู้ชาย 10 กว่าชีวิตมาทำกิจกรรมกันที่เกาะสมุย เป็นเวลา 12 วัน ถ้าใครเจอคนที่ใช่เอาไปฝากพ่อแม่ที่บ้านได้เลย โดยมี host 4 คนค่ะ พี่รัศมีแข พี่คริสไทม์ไทย เจนเย่ มานั่งดูไปพร้อมๆกันกับเรา feel นั่งดูพร้อมเพื่อน เหมือนเราดูเรียลิตี้รายการของญี่ปุ่นเกาหลีอะไรแบบนั้นเลย แล้วความเลิศคืออะไรรู้ไหม มันไม่มีกรอบความสัมพันธ์ ใครจะชอบใครได้หมด ชอบใครสามารถเดินหน้าจีบได้เลย ไม่มีข้อจำกัดใด ๆ ทั้งสิ้น มันเลิศ มันเปิดกว้าง คือมันจะสามารถจิ้นใครกับใครก็ได้ แต่ละซีนบอกเลยว่าโคตรแซ่บ อะไรที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็นในรายการนี้ แล้วที่เด็ดเลยคือบาง EP ค่ะ มีภารกิจพิเศษทำให้เกมมันเดือดขึ้นไปอีก เพราะว่าผู้ชนะจะได้ตั๋วเข้าสู่โซน X Land เป็นโซนลับสุดโรแมนติก มันเป็นอะไรที่แบบทุกคนอยากจะชนะและอยากจะไปที่นี่ แต่ความพีคคือผู้ชนะจะสามารถเลือกใครไปด้วยก็ได้ คนถูกเลือกปฏิเสธไม่ได้ด้วย งานนี้บอกเลยใครได้ไป X Land เนี่ย ความฟินมันระดับแบบขึ้นตา มันทวีคูณบรรยากาศความฟินความฉ่ำ มันต้องจิกหมอนจิกผ้าห่มนึกออกไหม ต้องมาดูกันต่อไปค่ะว่า EP ต่อๆไปเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า คู่ที่เราคิดว่าต้องคู่กันแน่ๆก็อาจจะเลี้ยวกันกลางทางก็ได้ อันเนี้ยแค่น้ำจิ้มเพราะหลังจากเกมเริ่มของจริงจะเริ่มแล้วนึกออกไหมถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเรียลิตี้นี้แซ่บแค่ไหน LoveX รักไร้ขอบเขตดูได้ที่ WeTV ค่ะ ตอนแรกมาวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ แต่ถ้าเกิดใครมี VIP เนี่ยดู 2 ตอนแรกได้ก่อนใคร ดูแล้วเชียร์คู่ไหนจิ้นคู่ไหนกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ